ย้อนกลับไปตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองเลยค่ะเขาก็ได้ไปสร้างคำสาบเอาไวอ้อีกให้เห็นความศรัทธาของพญ,ญานาคที่เขามีต่อพุทธศาสนาแท้มากๆและก็ต้องการอะไรมากๆกว่าสิ่งของนั่นก็คือชีวิตใครละของคุนแผนขุนไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่หรือแม้แต่ชาติไหนตำนานแห่งคำสาบที่ต่อให้จะสวดจะบวชหรือจะศึก ก็ไม่มีวันหนีพลกับพี่นาคสามสามปีที่แล้วพี่นาคสร้างตำนานความสยองจนลือลั่นไปทั้งประเทศจากเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสามคนที่ต้องมาบวชแก้บนแต่บวชไม่ได้ถ้ากูไม่ได้บวชก็ไม่มีใครได้บวชปีถัดมาว่าจะได้บวชว่ายากแต่คิดจะสึกยิ่งยากกว่า มันไม่ต้นเล็กไปหน่อยเหรอโพอยู่ที่ไหนก็เป็นโพเมื่อความเฮี้ยนของพี่นาคยังออกอลาวาตต่อให้ท่องกีบทสวดก็เกือบเอาตัวไม่รอดอาสุงอนันทาราโลกั์สปจรมหานาโภความสูวามสวดจ้ะถาให้มึงสวดอะสวดมากก่อมึงเกินและปีนี้พินาคสามเฮี้ยนกว่า หลังกว่ากับปฐมบทความอาฆาตที่เป็นตำนานเล่าขานไม่รู้จบภาคสเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการบวชเหมือนกันที่ออสเนี่ยก็จะมามอยากจะบวช แต่ว่าก็จะเกิดปัญหาว่าทำไมถึงบวชไม่ได้แล้วก็จะเล่าถึงตำนานของพญานาคมันก็เลยการการเซตอัพตำนานนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นความศรัทธาของพญานาคที่เขามีต่อพุทธศาสนาหรือแม้แต่เรื่องการสร้างกำไรพญานาคขึ้นมาซึ่งย้อน<ฮ>กลับไปตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองเลยค่ะเขาก็ได้ไปสร้างคำสาปเอาไว้อีกเป็นการแก้คำสาปแบบเดินทางซึ่งโลเคชั่นนี่โหดมากๆครับผมภาคเนี้ยเป็นผีพญานาคที่แค้นแค้นมากๆแล้วก็ต้องการอะไรมากๆกว่าสิ่งของ นั่นคือชีวิตพี่นั่งหนึ่งกับ2ก็คือมีมุกที่แบบว่าเล่นกับคุณเฟิร์สแล้วก็คุณบอลูนบาทพร้อจีวอทพรค่ะสบงหละ,ละกันไฟเลยค่ะหลวงพี่แต่ว่าถ้าเป็นมุกผมก็จะเป็นแบบว่ามุกเป็นแอคชั่นแล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับย,ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะยังไม่ตั้ง อย่างภาคแรกนะครับพี่เจมเขาจะเป็นแบบพววัวพันโสของวงการหนังหมดแล้วเขาเล่นหนังมาเยอะแล้วพี่เอ็มเขาเล่นเรื่องแรก่งเงี้ยก็แบบพี่เอ็มเดี๋ยวผมขอแต,แตนะหน้าอย่างเงี้ยม <c oughs> าภาคเนี้ย <c oughs> เออพี่ซิมขอขอตบขอแตะหน้าได้ไหม <c oughs> อะไรมันจะฮาแน่นอนอ้าังรู้สึกตัวอยู่ไหมคะ แล้วพี่ซิมก็แบบซาด,ดิดอะซาดิดหรอชอบพี่ไงไม่ได,ด้ชอบไม่ได้ชอบก็อบอบขอฝากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสามนะคะจะบอกว่าภาคหนึ่งภาคสองประสบค,ความสําเร็จภาคสามก็ต้องประสบค,ความสําเร็จแต่จะประสบค,ความสําเร็จไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทุกคนแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามเรามั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองจะบอกว่าภาคนี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังเตรียมลั่นระฆังออกรบกับพี่นาคอีกครั้งรับรองว่าโคตรเฮี้ยนโคตรดุ สุดกว่าที่เคยเจออย่างแน่นอนมึงรักสองผู้ไปมึงต้องป็นแม้กูพี่นาคสามสิบเจ็ดมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์